ทุกคนอายุ41ปี โอ้นี่มันส่ายหัวไปมามันอารมณ์ดี
จะขวบด้วยครับตัวนี้
อ่ะ say hi ให้อาหารช้าง say hi
เอาครับ
เอาพี่ฮาร์ปป้อนเลยเหรอ เฮ้ย บอกมันเคี้ยวก่อนเหรอ
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน เคี้ยวก่อน
HarpHi TV HarpHi TV.
มานี่เลยด้วยกันนี่เลย เอาครับพี่
อาจจะให้อาหารเหรอ มา
เดี๋ยว
พี่ฮาร์ปรอคิวก่อน
ครับครับพี่ ใกล้ๆนี่ใกล้ๆใกล้เอาให้ ให้ไม่ได้ต้องเยอะๆให้เยอะๆเอา หมดเลยหมดนี่เลย อายุ น้อยไม่เอา
อ่ะ say hi ให้อาหารช้าง say hi
เอาครับ
อ่ะ say hi ให้เร็ว อ่ะให้น้องดูน้องดูน้องเอาให้อ่ะ say hi say hi
เลยนี่
พี่ฮาร์ปให้อีกไหมลูก
ฮะ ให้จับนี่เลย เอากัน ทางน้อยไม่เอา
น้อยมันไม่กิน
เดี๋ยวมันเคี้ยวก่อน
<laughs> เดี๋ยวให้มันเคี้ยวก่อนลูกคนเยอะ
เอา เอาครับ เห็นไหม จับตรงนี้แหละเดี๋ยวลองก่อน พอมันจับเอาแล้วก็วางเลยนะ
ช้างช้างช้างอ่ะ say hi ช้างช้างช้าง
โอเค
เอาพี่ฮาร์ปป้อนเลยเหรอ เฮ้ย บอกมันเคี้ยวก่อนเหรอ
เคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน เคี้ยวก่อนเย็นเย็น เคี้ยวก่อนนะ เอาให้จับ
ไม่ไปลูกไม่ไป
เอา
อืม
อันนี้คืออารมณ์ดีป่ะนะครับ
อ๋อเหรอ ถ้าใส่หัวไปมา
คันที่อารมณ์ดีมีความสุข
อ๋อ อ๋อ
ใกล้ๆนะครับ ใกล้ๆไปเลย
เอาฮะยังไม่หมดเหรอ
ลงมา บาทอ่ะ
อ้าว
ใบไม้มันบาด
ก็ใช่ไงอย่าไปจับใบมันดิลูกใบมันบาดนิ้วเด้อ
เดี๋ยวลงไปเกี่ยวหญ้า
โอ้นี่มันส่ายหัวไปมามันอารมณ์ดี
จะขวบพูดเลยครับตัวนี้
อารมณ์ดีเลย
จะปีอะไรครับไป ปี11เนี่ย
41 ปี
ป้าสัว เอาก็มันยังไม่เยอะอันสร้างแม่ดีครับ
<laughs> โอ้
ครับสร้าง
เออ
เขาอยากเขาหน่อยนะ
อะไรป่ะครับ
สร้างเขาล่างหน่อยนะ
โหทุกคนอายุ41 ปี
อันนี้เขาเลี้ยงแบบ อันนี้เลี้ยงอยู่ในสวนสัตว์ตลอดเลยป่ะครับ
ครับผมอยู่ในสวนสัตว์ตั้งแต่เล็กครับ
โอ้
โอ้ป่ะครับ
อ๋อเขาอยู่ในสวนสัตว์ตั้งแต่เล็ก
อยู่สวนสัตว์ดุสิตมาก่อน
อ๋อเขาอยู่ที่สวนสัตว์ดุสิตมาก่อน
อยู่กรุงเทพไม่มีหญ้า
ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่ที่
ครับ
สวนสัตว์ขอนแก่น
ก็เลยแบบแยกกระจายสัตว์
ก็กระจายสัตว์มาอยู่ไหนแล้ว
อ๋อ
นี่ก็ไปอยู่ที่สุรินทร์ได้2 ปีกว่า ก็ที่นี่ทำข้อเขตก็เลยมาที่นี่ได้9 เดือน
โอ้ครับ เป็นบ่มีครูบ่มีครูอย่างไรดีครับ
ก็กำลังจะมาครับ มันทำการเรื่องย้ายสัตว์มันย้ายยาก คุณอยู่สงขลา ย้ายสร้างเขาอยู่ในสวนสัตว์ให้เขาต้องฝึกกันขึ้นรถขึ้นอะไร
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ